โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกผมน้ำเวลาใน Minecraft Application ครับ อยู่ผมเช่นเคยกับการสอนสร้างบ้านนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้านสไตล์ สเปนนะครับผมแปลว่าเป็นตึกแถวนะ เป็นตึกแถวสไตล์สเปนนะครับผม จะเป็น Spanish หรือเปล่านะ จริงก็ไม่ใช่หรอก มันไม่เชิง มันเป็นแนวลาตินผสมผสมหน่อยนะ แล้วก็อย่างนึงไอเดียนี้อาจจะไม่ใช่ของผม 100% นะครับผมก็ต้องเข้าใจว่าผมไอเดียหมดนะ ช่วงนี้ผมเลยต้องไปนั่งสอหาไอเดียอื่นมา แต่ว่านั่นแหละ ก็มีคนสร้างคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ผมก็เอาคล้ายๆกันเฉยๆ ไม่ได้เหมือนกัน 100% ขนาดนั้นนะครับ แต่เอาเถอะ นะฮะ มาผมจะเริ่มสอนสร้างแล้ว มันเป็นตึกแถวนะ ไม่ได้เป็นตึกแถวมันจะติดกันนะฮะ แต่ว่าจะติดกันบางส่วนนะ ผมจะสอนสร้าง2หลังนะครับผม ซึ่ง2หลังนี้จะติดกันนะฮะ ท่านผู้ชมเอาไปสร้างอื่นได้เลยนะครับ โอเค เราจะเริ่มจากการห่างจากถนนมา4บล็อกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ แล้วก็เราจะเริ่มวางเสาไป1เสาตรงนี้นะครับผม แล้วก็นับไปเลยครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 9 แล้วก็วางเสาขึ้นอีกนะฮะ เสร็จแล้วไอ้เจ้าเนี่ยจะสูงจากพื้นดินนะครับ พื้นจริงๆที่จะเป็นระดับพื้นมาตรฐานของเวิลด์นะฮะ จะสูงขึ้นมา2บล็อกนะครับ ดังนั้นก็ทำไปเลยครับ สูงขึ้นมา2บล็อกนะฮะ เรียบร้อย ด้านหน้านี่ทุบออกนะฮะ เอาบล็อกควาสวาง โอเค เสร็จแล้วมุมหนึ่งนะฮะ ฝั่งนี้เราจะต้องเอาขึ้นมาอย่างนี้อีก2บล็อกนะฮะ วางบล็อกควาสไป1บล็อกนะครับ เว้นไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเอาพื้นนะครับผม 1บล็อกนะฮะ ตรงนี้2บล็อก แล้วก็วางไป เสร็จแล้วตรงนี้ก็ทำเหมือนข้างหลังนะฮะ ไป9บล็อกเลยนะครับ มันจะเป็นบ้านที่ค่อนข้างง่ายนะครับผม หลังนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะค่อยทำในส่วนของไอ้นี่ทีหลังนะฮะ interior ทีหลังใช่ โอเค สังเกตข้างๆไม่ค่อยได้ใส่รายละเอียดอะไรมาก นอกจากอิฐนะครับ เพื่อจะทำให้มันดูเก่าๆหน่อย แต่ว่านั่นแหละ จริงๆแล้วไม่ใส่ก็ได้ฮะ สองหลังติดกันก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมจะทำเว้นไว้เฉยๆ แล้วทำติดกันฝั่งนี้แทนนะ ซึ่งเราก็ทำต่อไปอีกคือจะทำตึกหัวมุม อันนี้จะเป็นของผมแน่ๆแล้ว อันนี้ผมแค่ลองหาดีไซน์ใหม่ๆดูนะฮะ ต้องให้เครดิตให้กับอันนี้ด้วย ในฟอรัมด้วยนะครับผมของ Minecraft นะ จริงๆผมไม่ได้เล่น Minecraft นานนะ ผมรู้สึกแบบเริ่มเบื่อแล้วก็หัวร้อนกับเกมอื่นๆ ก็เลยกลับมาเล่น Minecraft หน่อยนะ เพื่อจะทำให้ตัวเองใจเย็นขึ้น <laughs> น่าช่วยได้บ้าง โอเค เสร็จแล้วครับ สร้างขึ้นมาสูงมา5บล็อกนะครับผม แล้วก็วางบล็อกนี้ไปนะฮะ บล็อก ไอหินแกะสลักเนี่ย แล้วก็สร้างคานไปฝั่งนี้นะฮะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าบ้านคุณอยากได้สีอะไรนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ ผมอยากเอาสีฟ้าหรอ สีฟ้าดีไหม ไม่เอาดีกว่า ฝั่งนั้นสีส้ม เราเอาสีเหลืองหรอ เดี๋ยวฝั่งนู้นต้องเอาสีเหลือง เราสีแดงดีกว่า เพราะว่าฝั่งนู้นเอาสีส้มไปแล้วนะฮะ สีแดง แล้วค่อยเป็นสีม่วงฝั่งนี้ ดี จะได้ทำเป็นสายรุ้งเลย โอเค เราทำอย่างนี้นะครับผม เราจะไปข้างๆกันดีกว่า ฝั่งที่ติดกับ บ้านตรงนี้นะฮะ เราจะเอาสไตล์อะไรก็ได้นะฮะ จริงๆเราจะเอาเป็นแบบเหมือนบ้านหลังนู้นเลยก็ได้ ที่ทำลายอิฐไปนะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างอยากจะทำแบบนั้นนะ แต่ว่า อย่าลืมว่าถ้าเกิดมันซ้ำมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ งั้นเราลองหาลายใหม่ๆดูนะครับ ให้มันดูสมจริงหน่อยนะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยทำให้มีลุคของบ้านที่ดีขึ้นนะฮะ แล้ว จริงๆอิฐเป็นบล็อกที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่า นั่นแหละ มันเป็นบล็อกที่สร้างแล้วสีมันดูอนาถเกินนะ ก็เลยไม่ค่อยใช้ ส่วนใหญ่ใช้เป็นหลังคามากกว่านะอิฐโอเค ข้างหลังนี้เราทำเสาสูงขึ้นมา 5 บล็อกนะครับ แล้วก็สร้างคาน คือไม่ถึงสุดนะฮะ แล้วก็อ้อมหลังเลย ตรงนี้เราไม่ใช้บล็อกแกะสลักดังนั้นนะครับ เพราะว่า มันไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ โอเค ข้างหลังนี่นะครับผม เราก็จะสร้าง เป็นหน้าต่างนะครับ ก็คือสร้างอันนี้สร้างเป็นวงกลมไว้ก่อนเลยนะ ไม่ใช่เป็นวงกลม คือสร้างล้อมไว้ก่อนเลย แล้วก็ตรงนี้เราค่อยสร้างเป็น หน้าต่างทีหลังนะฮะ เรียบร้อย ฝั่งนี้นะครับผมทำเป็นกำแพงทึบไปเลยนะครับ หรือยังไม่ทำก็ได้ เพราะจะได้ใช้กำแพงบ้านอื่น ไม่ใช่ละ เอานี่แหละดีแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอันอื่นมันจะ เสียเพลานะฮะ โอเค ชั้นแรกของบ้านหลังแรกก็เสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ ขอโทษเรื่องของเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับผม มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกแล้ว โถ่เอ้ย นี่เพิ่งจะถ่ายครั้งแรกในรอบหลายๆเดือนเองนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราสร้างตรงนี้ของบ้านเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะมาเริ่มสร้างฝั่งนี้ดีกว่า เราจะสร้างมายืดมาจากบ้านตรงนี้3บล็อกนะครับผม ตรงนี้3บล็อกนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ เอาออกมา2บล็อกนะครับผม ทำให้มันหายไป1บล็อกนะฮะ แล้วก็สร้างขึ้นมาอีกนะครับ ฮะ ตรงนี้ด้วยนะ ค่อยๆขึ้นมานะ ตรงนี้3บล็อกใช่ไหมครับผม เราเพื่อความแน่ใจนะครับ ก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะฮะ ถึง9บล็อกแล้วเราก็วางไปเลย ข้างหลังจริงง่ายๆเลยคือนับจากข้างหลังมาอีก3บล็อกแล้วก็วางไปนะ ตรงนี้บ้านหลังนี้จะยืดออกมาหน่อยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยได้เยอะไหมนะ มันก็ไม่ได้ช่วยทั้งนั้นนะ แต่ว่า อาจจะช่วยทำให้ดูมีมิติมากขึ้นกว่านั่งสร้างตึกแถวแบนๆตลอดนะครับผม พอช่วยได้บ้างนะ โอเค จริงๆ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้ผมวางแผนจะสร้างห้างไว้นะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มสักทีเลย เพราะว่าไม่ค่อยที่จะมีเวลานะหลังๆนี้ วุ่นวายมากตั้งแต่เช้าเลย นะครับผม ผมอาจจะถ่าย2ตอนเลยตอนเช้านี้นะฮะแล้วก็จะอัพ2ตอนเลยด้วย รู้สึกว่าผมคิดถึง Minecraft นะ ผมอยากจะกลับมาเล่นมาแล้ว เล่นเกมอื่นแล้วรู้สึกแบบ ปั่นป่วนจิตผมเหลือเกินนะครับผม โอเค ตรงนี้นะครับก็สร้างขึ้นมาอีก5บล็อกนะฮะ ผมไม่ได้พูดเลยตอนสร้าง เพราะว่าบ่นเรื่องอื่นอยู่ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับข้างล่างเป๊ะๆเลย จริงๆมาตรฐานของหลังนี้ไม่มีนะครับผม เพราะว่ามันจะเป็น5บล็อกชั้นแรกนะครับผม 3บล็อกชั้น2 แล้วก็3บล็อกชั้น3นะฮะ ซึ่งชั้น3จะได้แค่ครึ่งชั้น เพราะว่ามันเป็นห้องใต้หลังคา ไม่ค่อยได้สร้างนานนะฮะ ก็ต้องเอาไอเดียจากคนอื่นเข้ามาบ้างนะ ก็ผมจะให้เครดิตมันเอ้ยลืมตรงนี้ไม่ต้องสร้างคานครับ ตรงนี้ใช้เป็นชั้น3 ใช่ จะต้องให้เครดิตเขาไว้บ้างนะ เพราะว่าเราเอามาใช้จริงๆ โอเค อย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็สร้างเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาสีแดงครอบไป พอสีแดงครอบเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาสีขาวครอบซับอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วยได้เยอะเหมือนกัน มั้งนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เอาเถอะ ตรงนี้ครับ Stone Slab นะฮะ สร้างขึ้นแบบนี้ จริงแล้วถ้าเกิดอยากให้มันออกแนว ยุโรปบ้างนะ เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้ ทำอย่างนี้ก็สวยนะจริงๆแล้ว จริงๆผมชอบแบบนี้มากกว่าอีก ปัญหามันคือ มันไม่มีปัญหาหรอก นะ โอเค ตอนนี้มันก็ไม่เหมือนแบบเดิมแล้ว เพราะว่า <laughs> ผมสร้างของยืดขึ้นไปเพิ่มนิดหน่อย ถ้าเราสร้าง สร้างอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า สวยดีเหมือนกัน โอเค เราเอาบันไดลงมาไว้ข้างใต้ หินแกะสลักให้หมดนะฮะ จะให้มันดูนี่กว่านี้หน่อย ดูโหดดี มันดูแบบ คลาสสิกขึ้นนะครับผม จริงๆนะคลาสสิกขึ้นเยอะเลย โอเค เสร็จแล้วข้างหลังนะครับ เราสร้างอันนี้ขึ้นมา 6 บล็อกนะฮะ 6 ใช่ แล้วก็สร้างคานเชื่อมมาเลย มา โอเค เรามาต่อดีกว่าตรงนี้ สร้างขึ้นไปแล้วนะ 6 บล็อก แล้วก็สร้างคานเชื่อมไป ฝั่งนี้เช่นกันนะครับ ผมสร้างคานเชื่อมมา ตรงนี้ก็6บล็อก พิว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  ตรงนี้ก็สร้างคานเชื่อมนะฮะ สังเกตว่าบ้านนี้มันไม่สร้างยากอะไรนะครับผม ต้องขอบคุณที่ มันดูง่ายๆด้วยนะ ก็ต้องขอบคุณ เขาเรียกว่าอะไรครับผมลืมชื่อ คือผมรู้ชื่อโครงการผมลืมชื่อเจ้าของเนี่ย เขาสร้างแล้วเขาบอกว่า free copy นะครับผมให้ก๊อปได้ ถามว่าก๊อปไหมนะครับผมก็กระดัดแปลงบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คล้ายๆของเดิมนั่นแหละ ก็เลยแนะนำว่า ผมก็เลยแนะนำให้ท่านผู้ชมไปดูได้นะครับผมเขาจะมี เว็บของเขาอยู่นะฮะ Chunks World มั้งจะไม่ผิด ถือว่าโอเคนะครับผมดีไซน์เขาสร้างง่ายมากแต่ว่าสวยนะฮะ มันไม่ค่อย complicate มันไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่นะ ค่อนข้างที่จะดูง่าย ละเอียดด้วยแต่ว่ามันก็ดูง่ายอยู่ดี แต่ข้างในก็ต้องมานั่งสร้างกันเองนะเพราะว่าเขาไม่ได้สร้างข้างในให้ดู โอ้โหแค่นี้ก็เยอะขนาดละ โอเคเรียบร้อยนะข้างหลัง ฝั่งนี้นะครับผมสังเกตดีๆผมไม่เอาอิฐมานะเพราะว่าฝั่งนี้จะติดกับบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับผมซึ่งในบ้านมันจะไม่ค่อยที่จะ นี่เท่าไหร่ โอ้ท่านคอมมานเดอร์ออกไปไกลๆเลย ใช่ไหมครับพิมพ์มาอาจจะพิมพ์ยาวกว่านี้อีกนะท่านคอมมานเดอร์ โอเคเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วมาเริ่มของช่วงหลังคาดีกว่านะครับผมนับจากข้างหลังมา2บล็อกนะเราวางขึ้นไปนะอันนี้ก็เหมือนกันขึ้นไปอีก2บล็อก2บล็อก2บล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้เช่นกันนะฮะ2บล็อก2บล็อก2บล็อกไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้ด้วย โอเคเรียบร้อยแล้วข้างหลังมันจะดูง่ายๆหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมกับอะไรทั้งนั้นนะ เสร็จแล้วนะครับผม หลังคานะฮะเราทำแบบนี้ ใช้ dark oak นะใช้ dark oak slab นะครับผมโอ้ถ้ามีกระจกสีมันจะมีความสุขมากเลยMinecraft อัปเดตใหม่นะฮะเขาจะมีเตียงใหม่ในเตียงย้อมสีได้แล้วนะครับ ในภาค 1.1 นะครับผมของ Minecraft Pocket Edition แล้วก็ในคอมจะเป็นภาค 1.12 เหรอจะไม่ได้แล้ว นะครับผม น่าใช่นะน่าจะเป็น 1.12 นะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าในคอมผมเล่นไม่ได้นะครับผมเซ็งไป โอเคด้านนี้เราเสร็จไปแล้วนะครับอันหนึ่งเราจะมาทำต่อไปเลยดีไหมนะ เราทำข้างในก่อนดีป่ะ ดีดีดี เราไม่ได้ปูพื้นไม่ได้ติดกระจกเลย พื้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะผมแนะนำนะฮะตอนนี้ผมแนะนำผมจะใช้ ไม้สปรูซนะเพราะว่าไม้สปรูซมันจะดูเข้ากับสีนี้นะถ้าเกิดบ้านสีอ่อนกว่านี้หน่อยก็จะใช้ไม้ที่สีอ่อนกว่านี้เช่นไม้โอ๊กหรือว่าไม้ birch ไปนะครับผม ขอคิดก่อนนะแป๊บนึงนะถ้าเกิดผมคิดว่าผมจะติดบันไดจากตรงนี้ ปัญหาคืออย่างนี้แหละที่มันแคบนะที่แคบแต่ว่า บันไดแต่ว่าไอ้ความสูงของบ้านนี้สูงมากนะครับ ถือว่า จะทำให้มันสวยทำให้มัน perfect ในข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเพราะพื้นที่ใช้สอยมันน้อยนะ แต่มันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะมันก็โอเคอยู่ แต่ถือว่าน้อยอยู่ดีอะ เรียบร้อย เอาง่ายๆเลยตรงนี้ เราทำเป็นห้องเก็บของข้างในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ต้องทำตรงประมาณตรงนี้ตรงนี้ได้ ที่เหลือนี้เราเอาบันไดควาสมารัวๆเลย เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ติดประตูไปเพราะว่าเพื่อความไอ้นี่ของมัน สบายใจเนี่ย เรียบร้อย ชั้น2ก็ไม่มีอะไรมากนะก็เหมือนเดิมตรงนี้ ปัญหาของเราชั้น2คือเรามีรั้วมีนี่ โอเคถ้าหัวมุดลงไปได้ผมก็สบายใจ นี่มาเลย slab เรียบร้อยนะครับติดไปแบบนี้ เราจะได้ของดีมีสไตล์นะฮะ ปัญหาของบ้านหลังนี้นะฮะที่ใหญ่ที่สุดเลยคือมันไม่มีห้องน้ำนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมบ้านสไตล์สเปนถึงไม่มีห้องน้ำนะ เอาจริงเราทำให้มีได้นะแต่ว่าอาจจะช้าไปหน่อยนะ ถ้างั้นถ้าเกิดจะมีห้องน้ำผมต้องเอาห้องครัวขึ้นไว้ข้างบน หรอหรือเอาห้องครัวไว้หน้าบ้านผมต้องดูก่อนว่ามันจะมีพื้นที่พอไหมตรงนี้ทำข้างบนเนี่ยเป็นห้องนอนนะครับผมซึ่งถือว่าดีนะเพราะว่า จะได้ไม่ต้องยุ่งกับอันอื่นนะ อาจจะได้2ห้องนอนด้วยซ้ำ เพราะว่าข้างล่างนี่ต้องดูก่อนว่าผมจะมีที่ใส่ห้องน้ำไหม คิดก่อนนะ ห้องครัว หรือจะเอาตรงนี้เป็นห้องน้ำ เพราะห้องน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของบ้านผมเคยกล่าวไว้เมื่อนานมาแล้ว เพราะตรงนี้เป็นห้องน้ำครับผมไม่เอาครับห้องครัวห้องครัวย้ายไปไว้ที่อื่นได้แต่ห้องน้ำต้องอยู่ชั้นนี้แน่ๆเพราะว่าไม่งั้นพื้นมันจะไม่ได้เรื่องเลย เอ้ยโธ่เอานี้ โอเคผมคงต้องติดไฟแล้วล่ะมันมืดละ ที่พอนะห้องน้ำ ทุบออกเลย เราเพื่อทำเพื่อห้องน้ำครับ ห้องเก็บของจะอยู่ในห้องน้ำอีกทีหนึ่ง น่าจะ work นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมรู้วิธีที่จะทำให้ไอ้นี่หน้าต่างมันโอเคหน่อย คือเราทำแบบนี้นะ แล้วเราค่อยหา บันได มาติดแบบนี้ก็ได้ เพื่อให้หน้าต่างมันไม่ทึบเกินไปนะ เวลาที่เราจะทำ อะไรที่มันจังหน้าต่างพอดีเป๊ะๆนะครับ โอเคได้แล้วห้องครัวจะอยู่ตรงนี้ไง ห้องนี้จะมีโต๊ะไว้รับแขกเหรอ โต๊ะไว้กินข้าวนิดหน่อยก็ได้ตรงนี้ ตรงนี้มีเก้าอี้สักสองตัว แล้วตรงนี้ก็เป็นไอ้ห้องครัวได้ ชั้นสองเราจะได้เริ่มทำ interior ดีกว่าไหม ชั้นสองตรงนี้ผมจะทำเป็นห้องที่เอาไว้นั่งเล่นนะ ผมทำ interior ดีกว่าไม่เสียเวลา แต่ก่อนที่จะทำ interior นะต้องทำ outerior ก่อน มี in มี out นะ ผมต้องติดกระจกก่อนนะ โอเค เราลืมข้างหน้านี่เลยนะครับผม ตรงนี้เราสร้าง หนึ่งบล็อกออกมาจากบ้านนะฮะ ล้อมด้วยนี่ก่อน บล็อก นี่ก่อนนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ บล็อกอะไรวะเนี่ย ลืมชื่อได้ไง อ๋อ slab stone slab ง่วงนิดหน่อยนะครับ มีการเพลีย ตรงนี้ก็สร้างยืดออกมา1บล็อกครับ เพราะว่าเราจะหลบหลีกบันไดที่จะออกมาจากบ้านนะ อาจจะลุกล้ำเขตพื้นที่ที่มันเป็นของ นี่มาก ของถนนมาก ไม่มากนะครับ แต่ว่ามันก็ลุกล้ำอยู่ดี ใช่ไหม ใช่ โอ้ย เราทำผิดตรงนี้ ตรงนี้ยืดมาอย่างนี้ จะได้ หนึ่งสอง โอเค เดี๋ยวนี้ค่อยทำทีหลัง เราทำนี้ก่อนดีกว่า มา เอาบันไดสโตนมานะครับ อีก18 นาทีแล้ว ถือว่าสร้างไวนะครับ ถ้าเทียบกับหลังอื่นๆ ตรงนี้เช่นกันนะ โอเค เราทำหลังที่2ก่อนเนาะแล้ว interior ค่อยทำตอนหน้าดีกว่า ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ โอเคทำหลังที่2ก่อนดีกว่า เอ้หรือผมจะทำหลังที่2ตอนตัดออกดีเพราะว่ามันเหมือนกับหลังแรกไปเป๊ะเลยแค่เปลี่ยนสีบ้าน โอเคครับผมตัดออกนะ
โอเคเหลือจากการตกแต่งภายนอกเล็กน้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะได้เสร็จ จบตอนนี้สักทีนะ โอเค สังเกตดีๆครับท่านผู้ชมบ้านที่สร้างใหม่นะจะยืดออกมาจากบ้านหลังเก่านะครับ3บล็อกที่ผมบอกนะ ไว้ตอนแรกก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แค่ว่าส่วนที่ติดกันไม่ต้องสร้างนั่นเองนะไม่ได้ทุบอันเก่าออกนะครับ ถึงทุบออกสร้างไปก็เหมือนเดิมนะไม่ต่างกันเท่าไหร่ โอเคเราจะมาทำอะไรกันดีตอนนี้นะครับ เรายังไม่ได้ทำหลายๆอย่างนะในเรื่องของภายนอกครับ ตอนนี้สร้างมา3บล็อกนะฮะ ฝั่งนี้3บล็อกเช่นกันครับ ข้างล่างนี่เราเอาไม้โอ๊กมานะครับ แล้วก็ทำ ตรงนี้เลย เดี๋ยว ในตอนแรกถูกแล้วเราย้ายที่ผิด ตรงนี้ครับเรียบร้อย นะครับ ฝั่งนี้เราเอานี่มา นี่ด้วย ติดมันให้หมดนะตรงนี้ ตรงนี้เช่นกัน ก็หาดอกไม้มาได้นะครับ เอาให้ต่างกันก็ได้จะได้ให้มันดูนี่หน่อย มีสีสันหน่อยนะฮะ เสร็จแล้วเอา torch เอา torch มา ติดไป ด้านหน้าก็ได้นะ เสร็จแล้วแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ผมต้องไปสร้างต่อของผมเองตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ข้างๆเราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย เพราะว่าจะติดกับอีกตึกหนึ่งที่กำลังจะสร้างไม่นานนี้นะ ตึกหัวมุมหน่อย จะเป็นตึกสูงประมาณเนี้ย ไม่สูงมากนะครับ ที่ตึกนี้ทำตึกผมดูเตี้ยไปเลย บ้านหลังนี้ โอเค เราเหลือแต่ข้างหลัง ข้างหลังนี้เราจะทำอะไรบ้างครับผม ข้างหลังนี้เป็นที่ดินบล็อกสุดท้ายนะครับ จะเป็นบ้านที่ประหยัดพื้นที่นะ ในที่สุดเราก็สร้างห้องน้ำในบ้านแบบนี้ได้นะครับ ผมรู้สึกภูมิใจในตัวผมเอง <laughs> อ๋อ แต่อีกบล็อกนึงก็ได้พอดีเลยว่ะ โอเค ก็โอเคอยู่ ตรงนี้อยู่ต่ำไปครับ ต้องอยู่ประมาณนี้ ก็ไม่ได้ อยู่ต่ำมันถูกแล้ว อันนี้อยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ด้วย เราติดต้นไม้ไปเลยก็ได้นะแบบนี้ หรือว่าอยากจะได้แบบคราวที่แล้วที่เราทำในหลังนั้นก็ได้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ท่านผู้ชม ซึ่งผมรู้สึกว่าติดแบบนี้ไปเลยดีกว่า เพราะว่าเราเอาเด่นๆไว้ข้างหน้า ข้างหลังไม่ต้องเด่นก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้แบบให้จุดเด่นมันรวมอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวนะไฟไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไม่ได้ให้ตีบนกระจกโถโอเค เสร็จสักที วันนี้เราจบตอนนี้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวตอนหน้าจะมาต่อ interior ของตึกแถวพวกนี้นะฮะ โอเค เอาไว้คราวหน้าเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ